สวัสดีครับพบกับผมกับ สาม นาทีก่อนสตาร์ท วันนี้ก็ยังอยู่ที่รถ ISUZU MU-X อีกเช่นเดิม ส่วนผมจะพาไปรู้จักกับฟังก์ชันไหน ตามผมมาเลยครับ หลายท่านคงทราบแล้วนะครับว่า ISUZU MU-X รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ประตูท้ายสามารถเปิดไฟฟ้าได้ แต่หลายคนยังไม่ทราบว่า ประตูท้ายสามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำตาม ผู้ขับขี่ได้ นอกจากนั้นยังมีระบบJam Protection ป้องกันประตูหนีบอีกด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน สอง ฟังก์ชันนี้ให้ดูครับ ส่วนวิธีการเปิดฝาท้ายประตูไฟฟ้าของ MU-X ก็ทำได้ง่ายๆครับ มี สาม วิธีด้วยกัน หนึ่งเลยจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ จะมีสัญลักษณ์เปิดประตูท้ายอยู่นะครับ สอง เปิดที่คอนโซลด้านหน้าฝั่งขวามือคนขับนะครับ และก็สาม เปิดที่ประตูท้ายไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ การเปิดประตูท้ายไฟฟ้าก็ง่ายๆครับ แค่กดเบาๆ มีเสียงสัญญาณเตือน แค่นี้ครับ ประตูท้ายไฟฟ้าก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้ ส่วนที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นค่าความสูงมาตรฐานที่ตั้งจากโรงงานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถตั้งค่าความสูงได้ตามสรีระของคนขับได้ด้วย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือความสูงมาตรฐานที่ตั้งจากโรงงานนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซน นี้ผมจะสาธิตให้ดูวิธีการตั้งค่าความสูงตามใหม่ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็แค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ ปุ่มตรงนี้เลย ทีเดียวให้ลงมาครับ แล้วเราก็กดหยุด อ่า แบบนี้ก็จะได้ตามความสูงที่ผมต้องการแล้วนะครับ แล้วก็กดค้างเพื่อจะเซตนะครับ ให้ ให้ประตูเนี่ยจำความสูงไว้ที่ตรงนี้นะครับ โดยที่กดค้างแบบนี้ครับ ค้างไว้ให้ดังปิ๊บนึง อ่า นี่ครับ อย่างนี้คือ ประตูท้ายไฟฟ้าจะจำใหม่นะครับ ว่าความสูงเปิดครั้งต่อไปจะเท่ากับที่ผมเซตไว้นะครับ อ่ะ ลองสาธิตนะครับ ปิดก่อน อ่ะ แล้วเราเปิดให้ดูนะครับ ก็จะ มาที่ความสูงใหม่ที่ผมต้องการนะครับ นี่แหละครับ วิธีการเซตค่าความสูงใหม่แบบง่ายๆ แต่ทีนี้ถ้า ทุกคนนะครับต้องการที่จะรีเซ็ตใหม่ ตั้งค่าใหม่เลยให้กลับไปความสูงเท่าเดิมตามมาตรฐานโรงงานก็ง่ายๆครับ ก็มาที่ปุ่มเดิมนะครับ โดยที่เรากดค้างไว้ให้นานกว่าเดิม ให้ดังสองปิ๊บนะครับ แบบนี้ อ่า สองปิ๊บแบบนี้จะเป็นค่าโรงงานแล้วนะครับ อ่า ลองนะครับ นี่เราปิดมาก่อน ทีนี้เปิดครั้งใหม่เนี่ย ประตูท้ายจะเป็นความสูงตามค่ามาตรฐานโรงงานแล้ว ไม่ใช่ค่าที่เซตไว้แล้วนะครับ อ่า ลองดูนะครับ ก็เปิดง่ายๆตามนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือการตั้งค่าประตูท้าย MU-X รุ่นใหม่แบบง่ายๆครับ นอกจากนั้นนะครับประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยยังมีระบบ Jam Protection หรือป้องกันการหนีบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวผู้ขับขี่เองหรือมีลูกๆหลานๆนะครับใช้ประตูนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวการหนีบนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูขึ้นนะครับเรามาดูกันนะครับอันนี้กดปิดผมใส่ของแล้วแต่ลืมเผลอเลยครับไม่ได้ออกครับ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าประตูก็จะไม่หนีบนะครับก็จะหยุดตรงที่สัมผัสนะครับ เห็นไหมครับนี่แหละครับคือระบบ Jam Protection หรือป้องกันประตูหนีบในรถ ISUZU MU-X รุ่นใหม่นะครับ สำหรับประตูท้ายไฟฟ้านะครับมีสองรุ่นนะครับในรุ่น Elegant และรุ่น Ultimate นะครับ